อิงฟ้าวราหะค่าตัวขนาดนี้สมเป็นคนสวยสุดในไทย ค่าตัวขนาดนี้สมเป็นคนสวยสุดในไทย อิงฟ้าวราหะขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งแซง อั้ม งานเข้าเยอะไร้เวลานอน วินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับนางงามสุดฮอตอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ไม่ว่าเธอจะขยับไปไหน ต้องได้ยินเสียงกรี๊ดเป็นธรรมดา หลังจากที่กลับมาประเทศไทยแล้วก็มีงานเข้ามาไม่หยุดหย่อนกับงาน Top 10 MG Queen Celebration ที่ท็อป 10 จากเวที Miss Grand International 2022 มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์และอีกหลายอีเวนท์ที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งสำหรับประเด็นเรทค่าตัวของอิงฟ้าวราหะที่หากย้อนไปนั้นณวัฒน์ อิสรไกรศีลเคยออกมาเปิดเผยว่าทำงาน1 ชั่วโมง ค่าตัวอยู่ที่ 700,000 บาท และวันแรกที่มาถึงไทยอิงฟ้าวราหะได้เล่าว่าตอนนี้คิวทองยาวเหยียดถึงปีหน้า ในส่วนของพรีเซนเตอร์มีประมาณกว่า 18 ถึง 19 ตัวแล้ว นี่ยังไม่นับรวมซีรีส์ใหม่ และคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น หากเทียบเรทค่าตัวกับนักแสดงระดับแถวหน้าของเมืองไทย อาทิยาย่าอุรัสยาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท ต่อชั่วโมง และทางด้านของณเดชน์คูกิมิยะค่าตัวอยู่ที่ 350,000 บาทต่อชั่วโมง หรือจะเป็นของคู่จิ้นระดับแนวหน้า ซีนุนิวค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาท และพีพีบิวกินที่เรทค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 450,000 บาท เรียกได้ว่าตอนนี้อิงฟ้าวราหะค่าตัวแรงสูงแซงเพื่อนบ้านในวงการบันเทิงตอนนี้งานเยอะมากเคยวิ่งงานมากสุด 1 วัน 7 งานทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนแบบนี้ได้ 3 เดือนกว่าแล้ว แต่หลังจากวันที่ 6 สิงหาคมงดรับงานทุกอย่าง เพื่อเตรียมตัวไปงานมิสแกรนด์อินเตอร์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตอนนี้วางแผนหมดแล้วทุกอย่างที่ทำคือโอกาส งานเช้าสุดที่ทำคือ 5 นาฬิกา basic ก็ 7 นาฬิกาวิ่งงานมากสุด 7 งาน ถ้าปกติก็ 3 ถึง 4 งานข่าวฟันเหงื่อ 500 มิลลิลิตร บอกยังไม่ถึงตอนนี้ก็บำรุงนอนให้มากที่สุด ยอมรับว่ามีเบลอบ้างหูได้ยิน ช้าที่กองก็ถามว่าไหวไหม ก็บอกว่าไหวเราเห็นโอกาสก็เสียดาย